ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ณ โอกาสนี้จากปรารภธรรมะด้วยหัวข้อว่าไม่ทิ้งธรรมะไม่ละความเพียร พอเป็นข้อคิดและแนวทางของการศึกษาสมาปฏิบัติในหลักของความเพียร 1. สังวรประทาน เพียรระวัง 2. ปหานประทาน เพียรละ 3. ภาวนาประทานเพียรเจริญ 4. อนุรักขณาประทาน เพียรรักษา เพียรระวังอารมณ์ความชั่วไม่ให้เกิดขึ้น เพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรเจริญความดีให้ตั้งอยู่ และเพียรรักษา ความดีให้เสมอต้นเสมอปลาย สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการทรงไว้ซึ่งธรรมะ เพื่อไม่ละความเพียรที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตหรือการประพฤติปฏิบัติของตน โดยเฉพาะว่าในเรื่องทางหลักพระพุทธศาสนานั้น เป็นหลักการให้เราทุกคนนั้นต้องใช้ความเพียรความพยายามอุตสาหะของตน วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ซึ่งเรื่องของความเพียรนี้ พระพุทธองค์ได้ตรัสในหลักเกี่ยวกับเรื่องของความพยายามในการที่จะอดทนและต่อสู้ไม่ทิ้งธรรมะที่เกี่ยวข้องกับภิกษุรูปหนึ่งนี้ ได้บวชมาแล้วด้วยจิตศรัทธามีความเพียร ในการประพฤติปฏิบัติได้ขอทูลต่อพระผู้มีพระภาคถึงเรื่องของกรรมฐานแล้ว ก็ได้ปลีกตัวออกไปอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งด้วยความที่ตนประพฤติปฏิบัติแล้วไม่ได้ดังใจไม่ได้ดังความปรารถนา ในการที่สละเรือนเพื่อที่จะออกบวชแต่เมื่อมาประพฤติปฏิบัติแล้วไม่ได้ดังใจ คิดว่าคงไม่มีบุญที่จะ ประพฤติปฏิบัติให้สู่การเป็นอริยบุคคลได้จึงมาสู่ที่สำนักแล้วก็ได้ปล่อยจิตปล่อยใจ ปล่อยการประพฤติปฏิบัติละความเพียรไปจนภิกษุทั้งหลายได้เห็นอาการของภิกษุรูปนั้น ว่าเมื่อก่อนก็มีความเคร่งครัดในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติแต่เดี๋ยวนี้กลับละความเพียรจึงนำเรื่องนี้ไปทูลต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ก็ตรัสเรียกภิกษุนั้นมาและก็ตรัสถามถึงต้นสายปลายเหตุลำดับนั้นภิกษุนั้นก็กราบทูลตามความเป็นจริงพระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องของอดีตของภิกษุรูปนี้ เมื่อครั้งเคยเป็นคนใช้ของพ่อค้าคนหนึ่ง หลังจากที่พ่อค้าได้รวบรวมสินค้าและสมัครพรรคพวกไปค้าขายที่ต่างเมืองแต่ สถานที่ไปนั้นจะต้องผ่าน ทะเลทรายไปก็ต้องอาศัยคนนำทางที่ ดูเส้นทางของดวงดาวเพื่อจะสัญจรไปทางกลางคืนพักกลางวัน การเดินทางครั้งนั้นก็ ราบรื่นไปด้วยดีจนเหลือเส้นทางอีกระยะประมาณ1โยชน์หรือประมาณ16กิโลด้วยกัน ทางผู้นำทางก็บอกว่าวันนี้ เราก็จะถึงแล้วจุดหมายปลายทาง ขอให้ทุกท่านจง กินข้าวกินปลาให้อิ่มหนำสำราญแล้วเราก็จะได้เดินทางกันไปหลังจากที่เดินทางในช่วงภาคค่ำในตอนกลางคืนนั้น ผู้นำทางก็ได้หลับไปแล้วกองเกวียนก็ได้วนเวียนมาสู่ที่เดิมจนถึงรุ่งเช้าผู้คนทั้งหลายก็เสบียงเริ่มขาด ท้องเริ่มหิวจิตใจก็ร้อนรน จึงพากันบ่นและก็โทษต่างๆนานา จนในที่สุดหัวหน้าพ่อค้าก็ได้เดินดูรายรอบบริเวณกองเกวียนที่พักเกวียนเอาไว้กองสินค้าเอาไว้ แล้วได้ไปเห็นกอหญ้ากอหนึ่งก็สันนิษฐานว่ากอหญ้าขึ้นอยู่ในถ้ำกลางทะเลทราย ลึกลงไปจากใต้ดินนี้น่าจะมีน้ำ ไม่เช่นนั้นกอหญ้าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรจึงได้ปรึกษาหารือกับพวกพ่อค้าแล้วก็ได้ตกลง ปลงใจกันว่าจะขุดบ่อที่กอหญ้านั้น เมื่อขุดไปแล้ว ลึกพอประมาณแล้วก็ไปได้เจอก้อนหินใหญ่อยู่ ทุกคนก็ท้อใจเมื่อท้อใจก็พากันละในการที่จะขุดต่อไป จนในที่สุดหัวหน้าพ่อค้าก็ มีความพยายามในการที่จะ ขุดให้สำเร็จจึงไปบอกคนใช้ว่า มีเธอคนเดียวเท่านั้นที่จะ ขุดให้เจอน้ำได้เพราะพ่อค้าได้ เอาหูไปแนบที่หินแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำจึงมั่นใจว่าต้องมีน้ำแน่นอน จึงปลุก ขวัญกำลังใจให้กับคนใช้คนใช้ก็มีความมั่นใจต่อ เจ้านายของตนเจ้านายของตนเป็นผู้มีสัจจะพูดคำไหนคำนั้น จึงมีความพยายามในการที่จะ เทาะหินออกพอเทาะไปสกัดไปก็หินก็แตกน้ำก็พุ่งออกมาผู้คนก็ชัยโยโหหิ้ว กูก้องร้องด้วยความดีใจรอดตายได้น้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้หุงข้าวหุงปลาในครั้งนั้น ก็ทำให้ผู้คนเหล่านั้นรอด ที่จะไม่ต้องตายที่กลางทะเลทรายและค่ำคืนนั้นก็เดินทางด้วยความ สวัสดี ซึ่งเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคก็ได้นำต้นสายปลายเหตุของภิกษุรูปนี้ในอดีตที่เคยท้อใจแต่ก็ได้การปลุกขวัญกำลังใจจากหัวหน้าพ่อค้า พระองค์จึงได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้แก่ภิกษุทั้งหลายว่า อะกิลาสุโนวันุปเถ คนันตา อุทังคะเนตัถะปาปังอวินทุงเอวังมุนิวิริยะพลู ปะปันโน อากิลาสุโนวินเท หาทยัสสะ สันตินติชนทั้งหลายผู้ไม่เกียจคร้านขุดน้ำที่หนทางทะเลทรายได้พบน้ำที่กลางทะเลทรายอันราบเรียบฉันใด ผู้มี มุนีผู้ประกอบด้วยความเพียรและกำลังไม่เกียจคร้านพึงประสบความสงบใจฉันนั้น หลังจบพระธรรมเทศนาภิกษุก็ได้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมากในครั้งนั้น ได้ยกพระพุทธภาษิตข้อนี้เป็นข้อคิดให้กับท่านทั้งหลายได้มาพิจารณาร่วมกันว่า ชนทั้งหลายผู้ไม่เกียจคร้าน จะไม่มี ความท้อแท้ใจและจะนำไปสู่ของความสำเร็จเหมือนกับพ่อค้ากับคนใช้ที่ขุดน้ำที่หนทางทะเลทราย ได้พบน้ำที่กองที่กลางทะเลทรายอันราบเรียบชั้นใดมุนีก็คือผู้รู้ ผู้ประกอบด้วยความเพียรผู้ประกอบความเพียรความพยายามและกำลังด้วย กายและใจ ไม่เกียจคร้านไม่ย่อท้อต่อการงานทั้งปวงพึงประสบความสงบใจและความสำเร็จได้ฉะนั้น เรื่องการไม่ทิ้งธรรมะไม่ละความเพียรเห็นชัดเจนว่าการที่เราไม่ละในสิ่งการงานที่เราทำชื่อว่าเราประพฤติธรรมอยู่ และไม่ละความเพียรคือความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น การที่ทุกคนไม่ละธรรมะไม่ทิ้งความเพียรนนั้นคือไม่ทิ้งงานภารกิจพินิจผล ไม่ทิ้ง ตนชนดูสู่ผลงานไม่ทิ้งหวังตั้งใจ ที่ใฝ่ฝันไม่ทิ้งวันนานปีที่กิจตน ไม่ทิ้งหลักมากรู้อย่างผู้กล้าไม่ทิ้งค่าหาเหตุวิเศษผล ไม่ทิ้งดีที่ตรึกระลึกตนไม่ทิ้งผลตนทำความดีเอ่ย